โอเคครับผม โอเค
ก็ เรียนสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยตามนโยบายของท่านท่านที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ภาษีสรรพสามิตนะครับได้สั่งการให้มีการสอบสวน สินค้ายาสูบในพื้นที่ความรับผิดชอบของสำนักงานสรรพสามิตภาคเก้านะครับซึ่งวันนี้เวลา สำนักงานสรรพสามิตภาคที่เก้า ก็สำนักงานและก็สรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสนะครับผมส่วนป้องกันและปราบปรามสำนักงานสรรพสามิตภาคเก้านะครับ ท่านพลตำรวจตรีอนุรุต อิมาผู้กระทำผิดพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพศสองพันห้าร้อย หกสิบนะครับ สินค้ายาน้ำแบ่งตำบลไพรวันอำเภอตาใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งได้ทำการตรวจยึดของกลางยาสูบนะครับ สองล้าน ห้าแสนบาทนะครับซึ่ง ประมาณการค่าปรับ
อ๋อ
นะครับ อาจจะมีบางส่วนก็ส่งออกบางส่วนก็ เล็ดลอดอยู่เพราะว่า เราก็ตอบไม่ได้ว่าในในประเทศเพื่อนบ้าน อ่ามัน สินค้า อาจจะข้ามไปอีกก็ได้นะครับ
อืม
ยังมีมาเพิ่มอีกปะ
มีมีสอง
ในเบื้องต้นก็ขอแถลงให้ ทราบ โดยทั่วกันนะครับ ภาษีมันเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สมมติว่าซองหนึ่ง รถยนต์ระเบิดเด็กผู้หญิงนะครับ ซึ่งวันนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับภายใต้การสั่งการของ ท่านพานุพงศ์ศรีเกตผู้อำนวยการ สำนักงานสรรพสามิตภาคที่เก้าแล้วก็สำนักงานและก็สรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสนะครับผม อ่าแล้วก็ท่าน นายสัมพันธ์ศรีวิรัตน์ผู้อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามสำนักงานสรรพสามิตภาคที่เก้านะครับ ท่านพลตำรวจตรีอนุรุต อิมาบนะครับ ผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับ ได้ ได้สั่งการให้สายตรวจ สรรพสามิตพื้นที่ภาคเก้า ชุดปราบปราม สรรพสามิตพื้นที่นราธิวาสร่วมกับ ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสนะครับ ได้ทำการจับกุม ผู้กระทำผิดพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตพศสองพันห้าร้อย หกสิบนะครับ สินค้ายาสูบได้บริเวณป่าละเมาะนะครับ ข้างริมคลองน้ำแบ่งตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งได้ทำการตรวจยึดของกลางยาสูบที่ไม่ได้ชำระภาษีสรรพสามิตนะครับ เป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าร้อย ซองนะครับ คิดเป็นมูลค่าสินค้าประมาณ สามล้านห้าแสนบาทนะครับ คิดเป็นภาษี สรรพสามิตนะครับ สองล้าน ห้าแสนบาทนะครับซึ่ง ประมาณการค่าปรับ เป็นเงิน สามสิบแปดล้านนะครับ ในเบื้องต้นก็ขอแถลงให้ ทราบ โดยทั่วกันนะครับ